สวัสดีครับในบรรดาเครื่องบินรบของสหรัฐอเมริกานะครับมีชื่อเสียงมากมายที่เรารู้จักก่อนอื่นมาดูคำว่าเครื่องบินรบว่าคืออะไรเครื่องบินรบในกองทัพนี่มีมากมายนะครับก็ออกปฏิบัติหน้าที่ในการรบทั้งนั้นก็เป็นเครื่องบินรบทั้งนั้นแหละครับเครื่องบินรบก็คือ Fighter Jet ที่มีหน้าที่ต่อสู้กลางอากาศพูดให้เข้าใจง่ายๆคือติดขีปนาวุธอากาศสู่อากาศบินขึ้นไปตบตีด็อกกี้กับเครื่องบินฝ่ายตรงข้ามได้ส่วนเครื่องบินที่ติดระเบิดทิ้งบอมนะครับจะเรียกว่าเครื่องบินโจมตีภาคพื้นหรือว่า Attack ส่วนมากแล้วเป็นเครื่องบิน2ที่นั่งบางทีก็จะเรียกว่า bomber แยกจากกันนอกจากนั้นยังมีเครื่องบินขับไล่สกัดกั้นจะเรียกว่า Interceptor พวกนี้จะมีความแรงและก็ความเร็วนะครับแยกหน้าที่กันตามถนัดช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงความตึงเครียดอยู่ในยุคของสงครามเย็นก็ทุ่มกันแบบเต็มที่ไม่จำกัดแต่ว่าหลังจากที่โซเวียตนี่ล่มสลายลงไปแทบไม่มีภัยคุกคามแล้วนะครับเครื่องบินนี่เหลือเยอะมากและมันก็คือค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายออกไปแล้วก็จำเป็นต้องปลดประจำการไปบางส่วนเครื่องบินที่เหลือก็ต้องปรับตัวทำหน้าที่หน้าเดียวนี้ไม่ได้อีกแล้วครับต้องทำได้หลายหน้าที่หรือว่าเรียกว่า multi-role เหมือนกับเลขาสาวแต่ก่อนเนี่ยทำหน้าที่รับโทรศัพท์จับปากกาอย่างเดียวแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้แล้วละครับต้องมาล้างห้องน้ำด้วยทำกับข้าวด้วยจ่ายตลาดด้วยซักผ้าเลี้ยงหมาใช้ให้คุ้มนะครับเอาจริงก็พอทำได้แต่ถ้าถามว่าถนัดทุกเรื่องไหมก็ไม่ถนัดหรอกครับเครื่องบินก็เหมือนกันขับไล่สกัดกั้นต่อสู้ทิ้งระเบิดลำเดียวเก่งทุกเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้ขาดนั่นนิดนี่หน่อยนี่เป็นประจำนะครับ F-15 Eagle เดิมทีนี่เป็นเครื่องบินสกัดกั้นแรงบรรทุกได้เยอะก็ต้องปรับตัวมาเป็น fighter หรือว่าต่อสู้แม้ว่าสถิติการรบของ F-15 จะสวยหรูไร้พ่ายนะครับแต่ก็ไม่ได้มาจากความสามารถของ F-15 ทั้งหมดมาจากเครื่องบินเตือนภัยมาจากเครื่องบินลำอื่นช่วยชี้เป้า F-15 อาศัยความสามารถในการบรรทุกและก็ความเร็วถ้า F-15 ลุยเดี่ยวแล้วโลดแล้วครับเพราะมันไม่ได้มีความสามารถและก็ความคล่องในการต่อสู้ขนาดนั้น แต่ว่า F-15 นี่ปรับตัวได้ผิดกับคู่รักคู่แค้นอย่าง f-14 tomcat ของกองทัพเรือครับไม่มีโอกาสให้ปรับตัวราคาแพงค่าใช้จ่ายสูงจุดติดอาวุธน้อยความสิ้นเปลืองตัวละลายทรัพย์ก็มาอยู่ที่ Tomcat นี่แหละครับปลดคือคำตอบจากกลาโหมไม่มีอุทธรณ์เพราะว่างานสกัดกั้นเครื่องบินทิ้งระเบิดนี่ไม่มีอีกแล้วแม้ว่า Tomcat จะพยายามรับงานโจมตีภาคพื้นแต่ว่าค่าใช้จ่ายยังสูงไม่คุ้มอยู่ดีฟังไม่ขึ้นต้องปลดนะครับในตอนนั้นเนี่ยกลาโหมพยายามโน้มน้าวให้กองทัพเรือใช้ F-16 ตัวเล็กต้นทุนต่ำแต่ว่ากองทัพเรือปฏิเสธไป เหตุผลที่สำคัญคือ F-16 มีเครื่องยนต์เดี่ยวแล้วครับซึ่งนักบินของกองทัพเรือเนี่ยมียุทธวิธีในการรบกับเครื่องยนต์คู่มีเทคนิคแท็กติกในการใช้แรงขับจากเครื่องยนต์คู่จึงทำให้กองทัพเรือไปหาคู่แข่งของ F-16 ที่เข้าแข่งขันกับ F-16 แล้วก็พ่ายแพ้ให้กับ F-16 ไปนะครับมันก็คือ YF-17 มันเป็นเครื่องบินเล็กที่มีเครื่องยนต์คู่มันสามารถปรับใช้กับยุทธวิธีของ Top Gun ได้มากกว่า F-16 เครื่องยนต์เดี่ยวนะครับกองทัพเรือเนี่ยนำ YF-17 มาพัฒนาไปเป็น FA-18 Hornet แน่นอนว่า F เนี่ยมาจาก Fighter A มาจาก Attack Hornet มีความคาดหวังว่าจะทำหน้าที่ต่อสู้กลางอากาศแล้วก็โจมตีภาคพื้นได้ พูดอีกทีคือมึงต้องทำได้ แม้ว่า Hornet จะตัวเล็กกระจิตริดก็ตามนะครับ ต่อสู้กลางอากาศไม่น่าห่วงเท่าไหร่ แต่ว่าแบกระเบิดโจมตีภาคพื้นนั่นคือความกดดัน จาก Tomcat ตัวใหญ่เต็มไม้เต็มมือนะครับ ต้องมาขับ Hornet size mini อันนี้ต้องปรับอารมณ์กันพอสมควร Hornet นี่เข้าประจำการในกองทัพเรือ 7 มกราคม 1983 นะครับ หรือว่าพุทธศักราช 2526 หลังจากนั้นก็มีอีกหลายประเทศที่เข้าประจำการ ออสเตรเลีย สเปน สวิตเซอร์แลนด์ ฟินแลนด์ อันนี้รวมถึงแคนาดาครับ ในนาม CF-18 FA-18 Hornet ตัวเล็กเหมาะสำหรับการลงเรือ หรือว่าภูมิประเทศที่เป็นเกาะแก่ง หรือว่าประเทศเล็กๆที่มีพื้นที่ไม่มากนัก เพราะว่าพิสัยการบินของ Hornet ไม่เยอะมาก ตัวเล็กนะครับ มีระยะอยู่ที่ 2,017 กิโลเมตร อันนี้มี drop tank นะครับ ส่วนถ้าบรรทุกอาวุธ หรือว่าพิสัยการรบเนี่ยจะเหลือเพียง 740 กิโลเมตร แน่นอนว่า Hornet เนี่ยไม่สามารถทดแทน Tomcat ได้ในความเป็นจริงนะครับ และในความเป็นจริงเช่นกันเนี่ยกองทัพเรือจะมาพร่ำเพ้อพรรณนาถึง Tomcat อยู่ไม่ได้เธอจากไปแล้วชีวิตต้องดำเนินต่อไปนะครับกองทัพเรือใช้ชีวิตแล้วก็ปรับอารมณ์กับ Hornet นี่อยู่พอสมควร และในที่สุดรักก็ร้าวแล้วครับ Hornet ไม่สามารถตอบสนองความต้องการทั้งหมดได้ มันตัวเล็กแน่นอนว่าปัญหาก็คือการบรรทุกจะมา hardcore ผาดโผนมากไม่ได้ Hornet นี่รับไม่ไหวนะครับระเบิดทิ้ง bomb แต่ละลูกก็ทั้งใหญ่ทั้งยาว กองทัพเรือนี่ตัดสินใจเอา Hornet ไปเสริมให้ตัวใหญ่ขึ้น โดยการขยายปีกก็เพื่อเพิ่มแรงยก แล้วก็ปรับเครื่องยนต์ให้แรงขึ้น เพื่อรองรับการบรรทุกลบข้อด้อยของ Hornet นี่ลงไป จาก Hornet แตนตัวน้อยนะครับกลายมาเป็น Super Hornet แตนตัวใหญ่รับได้มากขึ้นถึงใจระดับหนึ่ง แต่ว่า Super Hornet นี่เป็นเครื่องบินขนาดกลางเท่านั้นไม่ใหญ่เท่า F-15 Eagle นะครับ Super Hornet ประจำการในปี 1999 หรือว่าพ.ศ. 2542 กองทัพเรือแล้วก็นาวิกโยธินของสหรัฐอเมริกาใช้ Hornet นี่อยู่ 16 ปี ก็ถือว่าสั้นมากแล้วครับ เลยทำให้ FA-18 Hornet เนี่ยไม่ได้อยู่ในความทรงจำมากนัก แต่ว่า Hornet แตนตัวน้อยก็ผ่านงานมาพอสมควรแล้วครับ 16 ปีแห่งความหลัง FA-18 Hornet ทำอะไรมาบ้าง Hornet นี่ออกสนามรบครั้งแรกนะครับในเดือนเมษายน 1929 โดยนาวิกโยธินของสหรัฐอเมริกา บินจาก USS Coral Sea ครับไปทำลายระบบป้องกันทางอากาศของลิเบีย ก็คือภารกิจ SEAD Suppression of Enemy Air Defense ในปฏิบัติการ Prairie Fire ครับ หลังจากนั้นก็เข้าร่วมสงครามอ่าวในปี 1991 หรือว่าพศ 2534 นู่นเลยครับ ตอนนั้นโฮเน็ตเนี่ยรับหน้าที่ไปทิ้งระเบิดสนามบิน ทางตะวันตกเฉียงใต้ของอิรัก เครื่องบินตัวใหญ่ๆ มีเยอะแยะมากมาย แต่ว่าส่งโฮเน็ตตัวเล็กนี่ไปแล้วครับ อาจต้องการความคล่องก็เป็นไปได้วันนั้นเนี่ยโฮเน็ตบินไป 4 ลำ ระหว่างบินไปนะครับ เครื่องบินเตือนภัย E2E เนี่ยแจ้งเตือนว่าข้างหน้ามีเครื่องบินของศัตรู มันก็คือมิก 21 นั่นเองละครับ อันนี้หลายคนอาจสงสัยว่าแล้วโฮเน็ตเนี่ยไม่รู้หรือครับทำไมต้องให้ E2C เนี่ยแจ้งเตือนด้วย เครื่องบินรบไม่ได้เปิดเรดาร์นี่ตลอดเวลานะครับ ใช้ได้แค่ช่วงสั้นๆจำเป็นเท่านั้น เพราะว่าเปิดเรดาร์ศัตรูจะจับสัญญาณได้ ต้องอาศัยเรดาร์จากเครื่องบินเตือนภัยซะเป็นส่วนมาก พอโฮเน็ตรู้ว่ามีมิก 21 อยู่ข้างหน้าแล้วครับ มือนี้สั่นแล้วครับ กด AIM-7 Sparrow แล้วก็ AIM-9 Sidewinder ใช้เวลา 40 วินาทีแล้วครับ มิก 21 ร่วงไป 2 ลำ ชนิดที่มิก 21 นี่ไม่รู้ตัว จากนั้นโฮเน็ต 4 ลำเนี่ยบรรทุกระเบิด 2,000 ปอนด์ลำละ 4 ลูก 2,000 ปอนด์ก็ 910 กิโลกรัมเนี่ยแหละครับ 4 ลูกก็รวมแล้ว 3,640 กิโลกรัม ก็เกือบ 4 ตันกับโฮเน็ตตัวนี้น้อยก็ถือว่าโหดมากนะครับ จากนั้นโฮเน็ตก็ถล่มสนามบินนี่ยับตัวลอยบินกลับบ้าน นอกจากนั้นนะครับโฮเน็ตยังมีความอึดในระหว่างสงครามเนี่ยโฮเน็ตโดนยิงเครื่องยนต์เสียหายทั้ง2เครื่องแล้วครับแต่ว่าบินกลับฐานระยะ200กว่ากิโลเมตรได้ใช้เวลาซ่อม3วันก็กลับมาบินได้เหมือนเดิมโฮเน็ตนี่บินไป 4,551 เที่ยวบินในสงครามนะครับตกไป10ลำโดยถูกศัตรูยิงตกนี่3ลำแล้วก็รายงานจาก CIA คาดว่าคนที่ยิงโฮเน็ตตกก็คือมิก 25 ของอิรักนะครับบทบาทของโฮเน็ตในการออกงานเนี่ยอันนี้ถือว่าออกมาดีเกินคาดทั้งต่อสู้แล้วก็โจมตีภาคพื้นนะครับก็ด้วยรูปร่างเล็กกระจิ๋วหลิวของมันมีความน่าเชื่อถือไม่น้อยทีเดียวแล้วครับหลังจากนั้นก็ได้ออกงานอีกหลายสนาม อันนี้แอดมินหาข้อมูลประวัติสถิติการรบของโฮเน็ตนี่ไม่ได้นะครับแต่ว่าประวัติไม่ได้สวยหรูอะไรมากนักมีการสูญเสียเช่นกันก็เพราะว่าแบกน้ำหนักตัวมากเกินไปช่วงหลังมางานหลักของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาก็คือโจมตีภาคพื้นแล้วครับเลยทำให้โฮเน็ตเนี่ยถูกถอดแล้วก็ถูกปลด super Hornet ทำได้ดีกว่านะครับแต่ว่าถ้ารบกลางอากาศอย่างเดียวเนี่ยโฮเน็ตไม่ได้ด้อยกว่า F-16 นะครับการที่จะเป็นตำนานได้มันมีปัจจัยหลายอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องผิดที่ผิดเวลานั่นคือสิ่งที่โฮเน็ตนี่ประสบพบเจอแล้วครับในสหรัฐอเมริกาโฮเน็ตไม่ได้เป็นตำนานไม่ได้ถูกจดจำอะไรมากนักแต่ว่าในมาเลเซียเนี่ยโฮเน็ตจะถูกจดจำแล้วก็เป็นตำนานไปอีกนานแสนนานนะครับ